มีใครกินร้านเดิมซ้ำๆเพราะว่าน้ำซุปเขาอร่อยมั้งคะ ขอยกมือคนแรกเลยค่ะ กลับมากินร้าน sukishi ซ้ำๆเนี่ยเพราะว่าน้ำซุปใสเนี่ยอร่อย กินตอนร้อนๆเนี่ยมันสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตอนซดน้ำซุปไปนะคะ จะได้กลิ่นปลาแห้งหอมๆ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังจะมีเนื้อแบบติดมันแบบนี้แหละค่ะ ย่างด้วยเตาถ่านนะคะ มันก็จะมีกลิ่นถ่านหอมๆ จิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ น้ำจิ้มอร่อยค่ะ ลายอาหารที่นี่นะคะเขาจะมีเยอะมากเลยค่ะ แต่เรานะคะก็จะสั่งเฉพาะนะคะที่เราชอบ เราชอบกินเนื้อแม่ชอบกินแซลมอน มีกุ้งเนยกระเทียมด้วยนะคะ อันนี้ก็อร่อย แล้ววันนี้เราก็สั่งซุปกิมจิมาด้วยค่ะ กิมจิที่นี่อร่อยนะคะทำเป็นซุปกิมจิเนี่ยอร่อยมากๆ ส่วนชีสเนี่ยเราชอบกินแบบนี้ค่ะเกรียมๆแบบยืดเราก็ชอบกินนะคะ นี่ค่ะน้ำซุปที่เราชอบ เราชอบกินมากดูจากจำนวนการสั่งนะ ตบท้ายด้วยของหวานค่ะมาร์ชเมลโล่กับไอศครีมแล้วก็ยูจาไอซี่อันนี้อร่อยค่ะ